อาจารย์สัมผัสได้ขนาดไหนบริเวณนี้บอกว่า น้องแตงโมอยู่บริเวณนี้นะฮะ
เอ่อบริเวณนี้ผม ผม
สู้ตรงนั้นได้ไหมฮะพลัง
เอ่อตรงที่ขึ้นเลยครับ
ตรงขึ้นเลยนะฮะ
ตรงขึ้นเลยครับเพราะว่าทำไมถึงคือตอน ผมมั่นใจว่าตอนที่ตกจากเรือ
อ่า
เธอน้ำมันลึกมากผมมั่นใจจากการที่เธอมาเล่าให้ฟังคือเธอพยายามเข้าข้างครับ
อ่า
เข้าข้างไปจนน้ำสูงประมาณเจ็ด เจ็ดเมตรแล้วเธอจมไปที่น้ำสูงประมาณห้าเมตรก็คือมันเข้าตลิ่งไปแล้วครับออกเวียนซ้ายออกไปแล้วครับ
ห้าเมตร เพราะเมื่อกี้อาจารย์ไปทำอยู่ใกล้ๆตลิ่งนะ
ใช่ใช่ครับเวียนซ้ายออกไปตรงโน้นครับ
อาจารย์ไปตามพลังหรือ
ไม่ไม่ครับคือจริงๆอ่ะมันต้องขยับออกมาหน่อยนึง
เคยสื่อ ครับ
ขยับแต่ว่าเรือมันไม่สามารถจอดได้
อ๋อฮะ
ครับก็เลยต้องขยับเข้าตลิ่งครับผม
เพราะว่ามีเรือใหญ่นะ
ใช่ครับผม
อ๋อโอเค
ครับผม ผมเลือกจุดที่เธอขึ้นเพราะดวงวิญญาณ
เลือกจุดเธอขึ้น
ดวงวิญญาณ ดวงวิญญาณของผู้ตายจะย้อนกลับมาจุดที่ขึ้นอยู่เสมอ
อ่านะฮะ
นะครับ
ใช่
เป็นจุดที่ขึ้นครับไม่ใช่จุดที่ตกเพราะตอนที่ตกเธอยังไม่ได้เสียชีวิต
อ่า
ครับ
โอเค
ดังนั้นผมถึงออกมาเรียกร้องความยุติธรรมให้กับเธอเพราะว่าผมเห็นว่าถ้าคนเราอ่ะมันตกลงไปแล้วตายเลยผมจะเฉยมาก แต่อันเนี้ยเธอกระเสือกกระสนและ มันมีเจตนาที่ทำให้เธอจมน้ำผมเคยเล่านิทานให้ฟังหมดแล้วแล้วทุกคนต้องร้องไห้กับนิทานนี้มาแล้วแล้วผมเองผมก็เสียใจที่เห็นภาพนั้นเพราะผู้หญิงคนหนึ่งตัวเล็กๆต้องพยายามช่วยเหลือตัวเอง มันเจ็บปวดนะครับมันเจ็บปวดผมบอกไว้เลย
ครับ
ครับ ก็
อาจารย์
อยากให้ทุกคนผมอยากให้ทิ้ง อยากให้ทิ้งเธอเราช่วยช่วยตาม
อ่ะ
แล้วผมก็ร้องไห้ทุกครั้งที่เธอมาแล้วเธอเป็นผู้หญิงที่ดีเธอไม่เคยกวนผมแล้วดวงวิญญาณเธอทำไมเธอถึงเลือกผมเพราะสิ่งหนึ่งที่เธอเลือกผมเพราะผมเป็นคนที่ไม่กลัวความยุติธรรม ผมยอมตายได้ถ้าเราตายแทนเธอได้เราจะยอมตายแทนเธอครับ
ขอบคุณอาจารย์มากครับ
พอแล้วนะครับผมแล้วเดี๋ยวว่ากันใหม่
อาจารย์อาจารย์กลับยังไงตรงนี้
อ๋อเดี๋ยวผมมีมีที่มีใช่ครับมีคนขับรถมารับครับผม
มีรถใช่ไหม อ่าโอเค
แล้วก็เดี๋ยวผมจะไปใต้เลย
อ๋อจะให้มอเตอร์ไซค์ไปส่งจะให้มอเตอร์ไซค์ไปส่ง
อ๋อไม่เป็นไรครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับยินดีครับ
อ๋อนะฮะขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
นี่ครับอาจารย์
อ่านะฮะอาจารย์ไปแล้วนะฮะก็ผมดึงอาจารย์มาถามนะเรื่องจุดจุด จุดตรงตรงไหนที่มีพลังงานของแตงโมเยอะที่สุดก็คือจุดที่ที่ขึ้นนะฮะจุดที่ขึ้นนะ อ่า เป็นจุดที่ขึ้น อ่าตอนแรกเราสงสัยว่าทำไม ไปทำตรงริมตลิ่ง เพราะว่าตรงกลางในจอดเรือไม่ได้เนื่องจากว่าอาจจะมีเรือใหญ่มาเขาก็เลยไปทำตรงตลิ่งนะฮะแต่อยู่ใกล้ๆกับจุดขึ้นนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวท่านผู้ชมตามผมฮะคืนนี้ผมจะไปทำตรงจุดขึ้นเลยนี่นะฮะ เดี๋ยวเสี่ยหมูจะพาไปจุดขึ้นเลยนะฮะ
เออพรุ่งนี้มาใหม่นะครับพรุ่งนี้มาใหม่นะครับ
ครับครับ มาสามเวลาหลังอาหารแล้วก่อนนอน
อาจารย์เจกลับไม่ได้นะมีคนถ่ายรูปเพียบเลยเอาบังไป ยังมีคนถ่ายรูปอยู่เยอะเลยนะ นี่
ฮะ ไม่ตามมานั่งเนี่ยเต็มหัว
ไม่กลับบ้านหรือไง
ตามแล้ว
ท่าเรือภัทรธิดา
มีรถมารับตอนแรกนึกว่า ถ้าไม่มีรถเราจะให้ มอเตอร์ไซค์เราไปส่งนะครับ ตรงปากซอยนะแต่เขาน่าจะมีรถมารับอยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็ กลับมาเก็บบรรยากาศตรงข้างในเดิมนะเดี๋ยวมาดูลุงแบนจะไหวไหมนะครับ ทีนี้เราจะไปตรงจุดที่ขึ้นเลย ก็ต้องการ ลุงแบนไปดูนะครับว่า ใช่อาจารย์เจ
สมเด็จวัดระฆังนะบ้า
สมเด็จวัดระฆังรุ่นหนึ่งเออพอไปถึงเนี่ย
เดี๋ยวทะเลาะจุดไฟไม่หาทุนขายของ
ก็เป็นบทสวด
เออลมเย็นอ่ะเอาเอาลมเย็นมาเดี๋ยวให้แว่นนะลมเย็นมาเดี๋ยวให้แว่น มา หน้าพือมา หน้าพือมาเดี๋ยวให้แว่นมา มา หน้าพือมาเดี๋ยวให้แว่นมา
ปิดเลยปิดเลยปิดเลยโอเค